สวัสดีค่ะวันนี้ผมกับน้องเคนชอบอาหารวันนี้นะคะเป็นการทำอาหารที่เรียกได้ว่าแรงมากนะคะก่อนแบบอาหารตรงหน้านี้ทุกอย่างตรงหน้านี้จะเป็นอาหารให้กับคุณหาญแต่ก่อนอื่นเรามีแค่นเน้อง ทำ <c oughs> ทำทำต้นตำรับทำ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 อมทำทำทำมำทำทำท้ทำทอท้ทำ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 ทนทำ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 ทอทำท่ทำน่าำททำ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 นำทำำทำ้อ <c oughs> เรากำลังจะเข้า AEC ใช่ไหมคะเราจะต้องรู้ด้วยว่าภาษาอังกฤษเขาเรีกเยกว่าไงกล้วยบนาน่าอ่าเกลือส <Banana. S 1> องนม<ำ>มิลน้ำเ <c ười> ชื่อมน้ำเชื่อม เราจะมาสอนทุกคุณทาอาหารคอสนี้จะเป็นคอสทำอาหารที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนมันอาจจะไม่อร่อยแต่เราตั้งใจทําค่ะขคุณคอะอันดับแรกโอเคขันดับแรกนะคะเราจะต้องเอาที่เรียกว่าหวานนะนะผสมกับน้าเชื่อมนะคะเพื่อที่จะให้มันหวานกว่าเดิมนะคะเพราะเขาบอกว่าชีวิตเราเนี่ยขาดหวานไม่ได้คะ่ะเราต้องกินหวานๆนะคะเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ เติมเต็มความหวานใช่ค่ะเติมเต็ม,มความหวานค่ะแม่เอ๋ยนี่พูดกลางไม่ค่อยจะชัดนะคะเพราะว่าเป็นคนภาคเหนือะคะ่ะเหนือเนี่ยตังขึ้นมานิดนึง <c oughs> ไม่ใช่อ่ะทีนี้เราก็จะเอาอันนี้มาคลุกเคล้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 าโอเคหลังจากนั้นนะคะเราเมื่อคลุกเคล้านี้เสร็จใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนพอคลุกเสร็จจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะคลุกเสร็จแล้วนะ เลื่มๆแบบนี้นะคะเรื่มๆเรื่มๆเป็นภาษาอะไรคะไม่ทราบค่ะภาษาภาษาพวกเราเองนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไอเนี้ยไปใส่ในในในนมอ่าน้องพระชาพรจัดการค่ะยืนเฉยๆนี่ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยเอาเร็วๆค่ะจัดการเทโครมไปแล้วเทเทน้ำเชื่อมที่ผสมกับกล้วยลงไปมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครัชหลังจากนั้นเพื่อที่จะทําให้มันมีรสเขาเรียกว่าไงอ่ะหอมบ้าบง เมื่อเมื่อมาอยัางไงวะเอ่อเมื่อเมื่อมีรสหวานนะใช่ไหมแบบถ้าหวานเกินมันก็จะเลี่ยนแล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงประมาณประมาณนี้นะคะชิลใส่ลงไปกวนกวนค่ะภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ากวนกวนนะคะกวนให้เข้ากันคนเข้ากันนะคะเสร็จแล้วทีนี้อันนี้คือขั้นตอนสําคัญเราก็จะเอาน้ําแข็งน้ําแข็งนะคะใส่ลงไปในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ปั่น ครวของเรานะคะไม่ได้สอนให้คุณทำอาหารนี่สอนตัวเองเลค่ะเราล้างมือแล้วนะคะเราก็ใส่น้ําแข็งไปเลยะค่ะจะใส่อันนี้สลับกันสลับกับน้าแข็งทีละชั้นเพื่อที่ความง่ายในการปั่นนะคะนี่ใส่ลงปลายใส่ลงปลายอ่าชิบชิบจิริรมีดนตรีด้วยสิคะน้องะจรร้องเพลงไหมค่ะจางจังจงน้อง นี่รายการสอนอาหารหรือว่ารายการเล่นตลกทอล์คโชว์ไม่ใช่นะคะเรามาสอนพวกคุณทาอาหารกันนี่นะคะอ่าโอเคเดี๋ยวใส่นิดไปโอเคเดี๋ยวมาดูใส่เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ่ะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ใส่นี่เสร็จแล้วแต่เนื่องจากมีเหตุสุิสัยบางอย่างคือบ้านเราเนี่ยหล,ลักสั้นเดี๋ยวเราก็จะพาไอ้นี่ยไปปั่นข้างในเดี๋ยวเตาเราไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้เราพาทุกคนาอยูที่ในบ้าน ต้องตอบมือด้เงนเราเล่นตลกมากเลยค่ะในการทำงารมาพาไปเสร็จแล้วใช่ไหมแล้ก็ปั่นเนยมากโอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราพาไปปั่นกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาใส่แก้วกันเราก็จะมีของที่จะใส่แก้ว เราต้องจัดมาแบบสวยงามนิดนึงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนค่ะอ่น้องประชาพรคะรินใส่แก้วค่ะอ๋อเดี๋ยวฉันดินเนก็ได้ค่ะก็ได้อย่างนุ่มค่ะอืออย่างกับฟองอะไรนะเขาเรียกฟองร้าชยแบบมันก็ทําแบบกาแฟอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราทําแบบคลนครีนนะคะน้ําผละม้ยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาจัดแก้วกัน เรายังไม่มีรูปแบบนะคะเราเออกแบบที่เราต้องการคือจะกินให้มันอร่อยเราก็ต้องเคี้ยวเนื้อใช่ไหมโอเคเราใส่เราใส่เนื้ลอลงไปในนี้นะคะเพื่อความหอมและอร่อยของเราและสำหรับวันนี้น้ำอะไรคะกล้วยปัน่นกล้วยหอมน้สตของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องะชาพรชิมนะคะว่าการทำอาหารของาว,วันนี้เป็นไงบ้างกินได้ไม่ได้ก็ต้องกินเป็นไงอร่อยมากต้นนี้นะคะอนี้นะคะน้องประชาอย่าทำเล่นสิมันอร่อยจริงๆเนี่ยคือของที่คือเขาเรียกใหม่คลีนแล้วก็แบบดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ มีขั้นน้ำน้ำเชื่อมเนี่ยเราก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่ยังไงน้ำเชื่อมสําหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็ทานได้ใช่ไหมคะก็เป็นอาหารคลีนที่อยากจะให้ทุกคนนําไปทานกันนะคะก็สําหรับวันนี้การซอนธรรมทานของเราน้องแพนเค้กทำอาหารขอลาไปก่อนค่ะสู้ดิแม่อยาให้ตายดิขู่เกียรติตัวเองเนี่ยสวยไงก็ไปหมด n gé na ri mey no mona fae jere bu nëm bo